ตำบลสาวอ เป็นหนึ่งในเก้าตำบลของอำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส มีอาณาเขตพื้นที่ติดต่อกับพื้นที่ดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดกับตำบลตะโละฮะลอ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา ทิศตะวันออกติดกับตำบลสามัคคี อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส ทิศตะวันตกติดกับตำบลบาลอ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา และทิศใต้ติดกับตำบลรือเสาะออก อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส เดิมทีตำบลสาวอ โดยทั่วไปเป็นป่าเขาหนาทึบเขตร้อน คำว่าสาวอ เป็นภาษายาวีถิ่น แปลว่างูเหลือม เนื่องจากพื้นที่เดิมเป็นที่อยู่ของงูเหลือมจำนวนมาก ชาวบ้านจึงเรียกบ้านสาวอ ปัจจุบันใช้ชื่อสาวอเป็นชื่อตำบลสาวอ อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส ตำบลสาวอ มีพื้นที่ สี่สิบจุดหกแปด ตารางกิโลเมตร ประกอบไปด้วย เจ็ด หมู่บ้านดังนี้ หมู่หนึ่ง บ้านมือและ หมู่สอง บ้านสาวอฮูลู หมู่สาม บ้านจือแร หมู่สี่ บ้านดือแย หมู่ห้า บ้านบือเจาะ หมู่หก บ้านสาวอ และหมู่เจ็ด บ้านบือเจาะบองอ ด้านการป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติด สนับสนุนศูนย์ปฏิบัติการยาเสพติดอำเภอ ในการดำเนินการโครงการด้านการแก้ไขปัญหายาเสพติด มอบหมายให้อิหม่ามนำเรื่องยาเสพติดเป็นหัวข้อในการอ่านคุตบะห์หรือการบรรยายธรรมในการละหมาดวันศุกร์ แบ่งมอบภารกิจให้ผู้ช่วยกำนันฝ่ายปกครอง และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อย ดูแลรับผิดชอบครัวเรือนและบุคคล ตลอดจนบุคคลภายนอกที่เข้ามาในพื้นที่ สนับสนุนและร่วมดำเนินโครงการมัสยิดสานใจต้านภัยยาเสพติด ซึ่งเป็นโครงการที่เน้นกระบวนการมีส่วนร่วมจากหลายส่วน ทั้งภาครัฐและเอกชน คณะกรรมการหมู่บ้านและประชาชนในพื้นที่ ตามแผน สิบ ขั้นที่กำหนดไว้ ร่วมกันจัดเวทีประชาคมหมู่บ้านเพื่อค้นหาผู้ค้า ผู้เสพ ในหมู่บ้านโดยวิธีลับ เพื่อให้ได้ข้อมูลบุคคลเป้าหมายในการดำเนินงานป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติดของส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป
กำนันยีเนี่ย ถือว่าเป็น กำนันตัวอย่างเลยก็ว่าได้นะถือในสายตาผมเนี่ยอยู่กับกำนันมาหลายพื้นที่ ถือว่าท่านดีถึงดีที่สุด นะครับท่าน ท่านให้ความร่วมมือในทุกๆเรื่อง นะครับสำหรับผมในการที่ว่าผมในในส่วนราชการส่วนหนึ่งที่ประสานอะไรท่านไปก็ตาม นะครับเช่น กำนันครับขอกำลังประชาชนขอผู้ใหญ่บ้านชลบนะครับในการทำงานในการตั้งด่าน นะครับเมื่อมีเหตุหรือช่วงไม่มีเหตุหรือเป็นการระวังป้องกันในพื้นที่ก็ตามนะครับท่านกำนันก็จะประสาน ทั้งผู้ใหญ่และ ชลบนะครับในพื้นที่ให้ให้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะครับจะไม่มีการ ไม่ไม่ไม่เกี่ยงเลยว่า ภารกิจในในของผมจะเป็นอย่างไร
ด้านสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข มีการประสานกลุ่มต่างๆ ในการจัดการด้านสาธารณสุข ทั้งอาสาสมัคร สาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และหน่วยงานในด้านต่างๆ ในการบริการด้านสาธารณสุข
ตำบลสาวอนะครับภายใต้การอำนวยการของนายมามะซับรีมะเยงนะครับกำนันตำบลสาวอนะครับก็ทำให้เราสามารถขับเคลื่อนนะฮะการแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะปัญหาสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะฮะที่ เกิดขึ้นในพื้นที่ประเทศไทยแล้วก็ ทั่วโลกนะครับทีนี้ประเด็นของการจัดการเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยซึ่งเป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะยุ่งยากแล้วก็ทำให้เกิดปัญหามากมายนะฮะโดยเฉพาะการเจ็บป่วยในพื้นที่นะครับตำบลสาวอนะครับภายใต้การนำของ กำนันนะครับก็ทำให้เราเนี่ยได้จัดทำ เอ็ม โอ ยู นะครับ ก็ การทำ เอ็ม โอ ยู ตรงนี้เพื่อที่จะให้เกิดความนะฮะความร่วมมือนะฮะท่านกำนันเนี่ยได้ให้ความสำคัญแล้วก็เชิญชวนนะฮะ ผู้ใหญ่บ้านนะฮะส่วนราชการนะฮะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่อยู่ในพื้นที่ตำบลสาวอเนี่ยมาทำ เอ็ม โอ ยู นะครับเพื่อที่จะให้แต่ละหน่วยงานเนี่ยได้ทำหน้าที่นะฮะขับเคลื่อนภารกิจนะฮะการจัดการปัญหานะฮะลดนะฮะการเจ็บป่วยแล้วก็ ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะฮะ กรณีที่ว่ามีชาวบ้านกลับมาจากพื้นที่ห่างไกลนะฮะแล้วก็จากพื้นที่ที่เสี่ยงนะฮะก็สามารถที่จะนำประชาชนเหล่านั้นนะฮะไปสู่การคัดกรองนะครับแล้วก็การกักตัวนะฮะในช่วงที่มีการระบาดใหม่ๆนะฮะหลังจากนั้นก็เรื่องของสถานการณ์นะฮะการระบาดที่ว่า เชิญชวนนะฮะให้สร้างภูมิคุ้มกันในระดับตำบลนะครับเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ในระดับตำบลเนี่ยนะครับ ท่านกำนันก็ได้ให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็ประสานนะฮะหัวหน้าส่วนราชการนะฮะที่อยู่ในพื้นที่นะครับรพสตนะฮะทั้งรพสตบ้านสาวอแล้วก็รพสตบ้านเมืองและนะครับแล้วก็โรงเรียนนะฮะในพื้นที่นะครับได้ร่วมกันนะครับขับเคลื่อนนะฮะทำให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยมาฉีดวัคซีนนะฮะได้เกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็นำไปสู่นะฮะ การเปิดโรงเรียนออนไซต์นะฮะตรงนี้นะครับทำให้เด็กนะฮะในพื้นที่ตำบลสาวอเนี่ยมีโอกาสได้เรียนนะฮะในระบบออนไซต์เป็นที่แรกของประเทศไทย
<laughs> ด้านการพัฒนาหมู่บ้าน มีการประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน และประชุมสภาสันติสุขอย่างต่อเนื่อง เพื่อรับทราบปัญหาความเดือดร้อนในหมู่บ้าน เพื่อแสวงหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา รวมทั้งการขอสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สนับสนุนการดำเนินกิจกรรมของกลุ่มต่างๆ โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับหมู่บ้าน และโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านเศรษฐกิจ ส่งเสริมให้ประชาชนมีการขายสินค้าแลกเปลี่ยนกันภายในชุมชน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภายในชุมชน เช่น การขายพืชผักที่มีอยู่ในหมู่บ้าน การขายสัตว์เลี้ยง ไก่ เป็ด ให้แก่กันภายในหมู่บ้าน ส่งเสริมให้ประชาชนปลูกผักสวนครัวและพืชไร่ บริเวณรอบบ้านและพื้นที่ดิน สาธารณประโยชน์ในหมู่บ้าน เพื่อสามารถนำมาบริโภคในครัวเรือน ลดค่าใช้จ่ายและสร้างรายได้ในครอบครัว สนับสนุนการดำเนินงานโครงการพัฒนาชุมชน ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อขยายผลสู่ครัวเรือนต่อไป นอกจากนี้ นายมหามะซาบรีมะเยง กำนันตำบลสาวอ ยังได้รับตำแหน่งผู้นำต้นแบบการพัฒนาชีวิตตามทฤษฎีใหม่แบบประยุกต์ โคกหนองนาโมเดล โดยในตำบลสาวอนั้น มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น เก้า ครัวเรือน เก้า แปลง โดยกระจายอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆ ด้านการส่งเสริมการศึกษา ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม ประชุมกับผู้บริหารสถานศึกษา และคณะกรรมการโรงเรียนตาดีกา ในพื้นที่ตำบลสาวอ ครู อาจารย์ ในการจัดการเรียนการสอน ติดตามการดำเนินงาน รับทราบปัญหาอุปสรรค ผลงานเด่นสำหรับตำบลสาวอนั้น เป็นตำบลนำร่องการเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซน์ทั้ง สี่ โรงเรียน เป็นตำบลแรกของอำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส และเป็นตำบลแรกของ สาม จังหวัดชายแดนใต้
ตอนนั้นผมนึกว่าทำไมเราถึงเลือกสาวอเป็นตำบลแรก ก็เรามามาดูตัวเลขกันว่าในเก้าตำบลเนี่ยรวมทั้งเขตเทศบาลอีกหนึ่งเขตเทศบาลเนี่ยว่าที่ไหนที่มีโอกาสจะประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่า เราก็เห็นที่สาวอมีตัวเลขใกล้จะเข้าเกณฑ์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ตอนนั้นได้ หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละ แล้วโรงเรียนก็มีน้อยครับ มีแต่โรงเรียนประถม ซึ่งเหลือนักเรียนที่อายุ สิบสอง ปีที่สามารถฉีดได้ที่จะเข้าเกณฑ์ครบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามหลักเกณฑ์ของ อี โอ ซี จังหวัดเนี่ยก็ใกล้เคียงที่จะเป็นความจริง เราก็คิดปรึกษารวมกันทุกภาคส่วนนะครับ ระดมกันว่าเราลองทดลองดูซิว่าเราลองนำร่องดูที่สาวโมเดลว่าจะประสบความสำเร็จไหม โดยกำหนดอย่างนี้ครับ เราให้ปลัดอำเภอเป็นหัวหน้าทีม ปลัดอำเภอหนึ่งคนหนึ่งหมู่บ้านนะครับ สาวมีมีอยู่แปดหมู่บ้าน ก็ปลัดอำเภอหนึ่งคน รพสตเราระดมมาหมดทุกรพสตเลยครับ ทั้งอำเภอเลย เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะครับ ทหารตำรวจนะครับ ลงไปเจ้าหน้าที่เกษตรนะครับ ทุกหน่วยเกษตรประมงปศุสัตว์ เจ้าหน้าที่แบงค์ทุกแบงค์นะครับ ก็ได้ทุกภาคส่วนผู้นำศาสนาอีมงอิหม่ามอะไรก็ก็มาช่วยด้วยนะครับ มาประกาศ นะครับ แล้วก็มีรถกระจายเสียงนะครับ ออกกระจายเสียงตามชุมชนทุกหมู่บ้าน มีรถรับส่งคอยบริการไปหน้าจุดฉีด โดยเรากำหนดให้หนึ่งหมู่บ้านมีหนึ่งจุดฉีดตามที่ที่สะดวก เช่นรพสต เช่นมัสยิด เช่นโรงเรียนนะครับ ก็กำหนดไปตามที่ที่ชาวบ้านสะดวกนะครับ ก็ใช้มาตรการอย่างนี้นะครับ ตอนนั้นใช้เวลาประมาณ สามสี่ วันนะครับ ก็ที่สาวก็สำเร็จนะครับ ก็ถือว่าเป็น อำเภอแรกที่สามารถเปิดการเรียนการสอนที่โรงเรียนได้นะครับ สำเร็จที่สาว
ท่านกำนันเป็นคนที่ มีวิสัยทัศน์ ที่ก้าวไกล ที่มองสภาพปัญหาของการศึกษาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นเป็นปัญหา เป็นปัญหาหลักแล้วก็เป็นปัญหาของชุมชน ในโดยเฉพาะในตำบลสาวอนะถือว่าในเขตรับผิดชอบของท่าน ท่านให้การสนับสนุนด้านการศึกษาทุกๆด้าน แม้จะเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ทางโรงเรียนได้ขอความร่วมมือท่านก็จะให้ความช่วยเหลือ และก็ติดตาม ประเมิน ความสำเร็จของโรงเรียนในเขตรับผิดชอบของท่านโดยเฉพาะณตอนนี้ในช่วง การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อันดับต้นๆเลย ท่านได้รับนโยบายจากท่านนายอำเภอ ท่านติดตามกำชับ แล้วก็กำกับดูแล โดยเป้าหมายหลักๆก็คือต้องการให้นักเรียน ได้มาสู่โรงเรียน ได้เรียนแบบออนไซต์ ไม่อยากให้เด็กเรียนที่บ้านเพราะว่าปัญหาหลักปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือการเรียนแบบออนไลน์ เราวิเคราะห์แล้วเราคุยกันแล้วในสภาประชาธิปไตยของตำบลสาวอว่า ขอความร่วมมือกับผู้ปกครองการเรียนแบบออนไซต์ เป็นการเรียนที่ดีที่สุด โดยท่านกำนันก็ กำชับและก็กำกับดูแลในเรื่องของ เชิญชวน ผู้ปกครองพ่อแม่พี่น้องในเขตรับผิดชอบของท่าน ให้ไปรับวัคซีน ให้ได้ตามเกณฑ์ ที่จะประเมินผ่านแซนด์บ็อกซ์เพื่อจะให้โรงเรียนได้เปิดออนไซต์ เราในตำบลสาวอก็ เมื่อประชากรในในเขตรับผิดชอบได้รับวัคซีนมากที่สุด โรงเรียนก็จะไปสู่การเปิดออนไซต์ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ในเขตรับผิดชอบของท่าน
การเปิดโรงเรียนออนไซต์นะฮะตรงนี้นะครับทำให้เด็กนะฮะในพื้นที่ตำบลสาวอเนี่ยมีโอกาสได้เรียนนะฮะในระบบออนไซต์เป็นที่แรกของประเทศไทยนะฮะแล้วก็ภายใต้การดำเนินงานตรงนี้นะครับทำให้เห็นคุณภาพชีวิตของเด็กเนี่ยจากเดิมเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องของการเรียนการสอนในระบบออนไลน์เนี่ยนะครับซึ่งสร้างภาระให้กับผู้ปกครองนะฮะผู้ปกครองไม่สามารถที่จะใช้เวลาตรงตรงนั้นไปสอนลูกหลานตัวเองได้นะฮะได้ตลอดเวลาแล้วก็ความไม่เก่งนะฮะก็คือทำให้พ่อแม่เนี่ยรู้สึกเคร่งเครียดนะครับจากการสอนระบบออนไลน์นะฮะทุกวันนี้นะครับวันนี้ ตำบลสาวอนะครับเราเปิดออนไซต์นะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ทำให้พ่อแม่เนี่ยมีความสุขนะฮะตอนเช้าๆนะฮะก็จะเห็นภาพพ่อแม่เนี่ยไปส่งลูกหลานไปเรียนนะครับเด็กนะฮะเราไปเยี่ยมเด็กนักเรียนเนี่ยเด็กจะตอบว่าการเรียนระบบออนไลน์กับออนไซต์เนี่ยชอบระบบออนไซต์มากกว่านะครับแล้วก็สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่นะฮะก็มีแนวโน้มลดลงนะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะฮะกำนันนะฮะมามะซับรีมะเยงนะฮะที่นะฮะให้ความสำคัญในการจัดการโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ตำบลสาวอขอบคุณมากครับ
คือตลอดที่ผ่านมา ท่าน เป็นผู้ใหญ่ ที่ สามารถ ให้การช่วยเหลือให้คำปรึกษาใครมีปัญหาเรื่องอะไรสามารถหาได้ตลอด นี่คือคือกำนันเบยีของเรานะครับในด้านศาสนาก็เช่นกัน ท่านให้ความร่วมมือตลอดนะมีอะไรขาดตกบกพร่องตรงไหนอย่างไร ผมขอยืนยันในฐานะที่ผมเป็นผู้นำศาสนาระดับจังหวัดและก็ระดับอำเภอตำบล ของอำเภอรือสอเนี่ยนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าเบยี ทุก โอกาสเกี่ยวกับศาสนานี่ท่านไม่เคยทิ้ง จะส่งเสริมตลอด
ในการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรนะครับกำนันนะครับเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนงาน ครับผม งานส่งเสริมการเกษตรเพื่อให้ได้บรรลุเป้าหมายนะครับกำนันก็ได้ช่วยเหลือในด้าน การประสานงานนะครับ การประสานงานภายในตำบล ก็ได้ร่วมกันจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรนะครับในระดับตำบล
ในฐานะเป็นพี่เลี้ยงสภาเด็กและเยาวชน ตำบลสาวอ บทบาทหน้าที่ของสภาเด็กและเยาวชนตำบลสาวอนั้น คืองานด้านจิตอาสาเพื่อสังคม ผมก็ดีใจที่กำนันถูกเสนอชื่อกำนันดีเด่น เพราะที่ผ่านมานั้นกำนันได้ช่วยเหลือเด็กและเยาวชนตำบลสาวอเป็นอย่างดีขอบคุณครับ
ผมเป็นผู้นำผมยึดหลักความถูกต้องและความเป็นธรรม ในเมื่อเรายึดหลักทั้งสองอย่างนี้นะชาวบ้านหรือลูกบ้านของเราจะเชื่อมั่นและศรัทธาต่อเรา